โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มาวันนี้มาเล่นกันกับเกม V Rising part นี้จะเป็น part จุด5ผมไม่แน่ใจว่า 1.5 หรือ 2.5 นะ ที่มันจะไปอยู่ก็คือ มันเป็น part ที่เราจะมาฟาร์มของครับก่อนจะไปเล่น part ต่อไปเนาะแบบนี้ผมน่าจะทำมาเรื่อยๆนะการฟาร์มของ มาวันนี้ก็อยู่กับบิ๊กอย่างเดียวไอพี่กันมันไม่ว่าง เริ่มต้นเลยคือ ตอนนี้ผมมีเสื้อเป็นผู้สะกดรอยราตรีเราต้องเปลี่ยนเป็นเซตนี้ใช่ไหม จากก่อนหน้าเราเป็นรองเท้าบูทเสริมแกร่งไอ
ใช่ครับ
กระดูกเสริมแกร่งเราต้องกลายเป็น พวกสะกดรอยราตรีเนาะ โอเคปะ ตอนนี้บิ๊กมีอะไรบ้างครับสะกดรอยราตรีมีแค่เสื้อปะ มีกางเกงปะ
มีแค่เสื้ออย่างเดียวเลยแต่บิ๊กได้เมื่อกี้บิ๊กได้แท่งทองแดงมาบ้างละเหลือไม้กระดาน
อ๋อ โอเค ทองแดงอ่ะเราต้องทำทุกอย่างเลยปะคิดว่าทุกอย่าง หอกนี่ก็แล้วแต่คนเนาะหอกแล้วแต่ใครอยากเล่นหอกก็หาทำเอาเองเนาะ ทำหอกเลย
ใช่หลักๆก็ทำเสื้อให้เสร็จ
เอ้ยอ๋อไอ้กระบองมันซ้ำว่ะกระบองซ้ำพี่โยนทิ้งนะ กระบองกระดูกซ้ำโอเคไม่น่าจะมีอะไรมากแล้วงั้นเดี๋ยวเราต้องไปฟาร์มทองแดงกับตัวหนังปะ บิ๊กกด map ครับกด map เห็นปะตรงเนี้ยที่เราอยู่เห็นปะบิ๊กเหมืองทองแดงโจร
แมป
นี่ไงคือทองแดงอ่ะมัน teleport ไม่ได้บิ๊กมันหมายความว่าบิ๊กไม่สามารถเอาทองแดง teleport ไป warp ไปบ้านพี่ได้นะหรือพี่ไม่สามารถเอาทองแดง teleport กลับมาที่นี่ได้บิ๊ก มันเข้าตู้ teleport ไม่ได้อ่ะเข้าใจปะมันเข้าเครื่อง teleport ไม่ได้
โอ้เข้าใจละ
งั้น เราต้องฟาร์มแล้วมาหลอมที่บ้านบิ๊กเลยครับ งั้นบ้านบิ๊กต้องทำสองก็ทำตู้ทำที่หลอมทองแดง อ่าฮะที่จริงแยกฟาร์มได้นะพี่ฟาร์มผ้าบิ๊กฟาร์มทองแดงก็ได้ แต่ว่าแถวนี้มันมีด้ายหยาบตรงนี้เห็นปะ เราต้องจัดโซนนะเดี๋ยวเราบิ๊กจะต้องเตรียมจัดโซนนะครับบ้านบิ๊กตรงนี้
เตาเผาอะ ได้เลยครับ
บ้านบิ๊กตรงนี้มีหน้าที่ต้องทำการ หลอมทองแดงงั้นเราต้องเก็บ วัตถุดิบทำหลอมที่หลอมทองแดงนะครับ พี่แบ่งกระดูกทำเตาหมอกไว้ให้นะ ตรงนี้ถ้าลืมเปิดกลางคืนกลางวันนี่คือตาย <laughs> ลืมเปิดได้ตายเลยนะ
เออลืมเปิดเมื่อกี้ก็ไม่ได้เปิดนะ
ใช่ไม่มีกระดูกเมื่อกี้ไม่มีกระดูก ใช่ทำบ้านไม่เสร็จปะงั้นเรารีบไปตีทองแดงดีกว่าไหมที่จริงอ่ะมันมืดแล้วบิ๊ก
กระดูกหมด
<laughs> ปะ
แป๊บนึงบิ๊กเอาประตูกันบ้านตรงนี้ก่อน
เอาแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงไง โอเคโอเคฟาร์มทั้งวันนะพี่ไปนี่นะเข้าเหมืองทองแดงแล้วบิ๊กตามมา โอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราเริ่มฟาร์มทองแดงเลยดีกว่าบิ๊กตอนนี้มันเสียเวลาเตรียมตัวอย่างนานเลยไป มาตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าถ้ำนี่แล้วไอ้เหมืองทองแดงเราจะฟาร์มแร่ทองแดงนะถ้าเจอแร่ต้องตีให้หมดไปเริ่มเลยแล้วก็พี่ขอหาเลือดใหม่ด้วย เลือดเดิมพี่มัน 26% ถ้าเจอเลือดที่ดีกว่าขอหาเลือดใหม่
อันนี้นักรบ18
เอาหุ้มระเบิดมา รู้ให้หมดทุกอย่างเลยนะครับเราใช้ของเยอะมากเริ่มต้นรู้ไปก่อน เจออะไรรู้ไปเลยนะไม่ต้องแบ่งพี่รู้ไปเลยเดี๋ยวเรามาแบ่งของทีหลัง9
โอเคครับ
1เลือด9เลือด1ไม่เอา พวกเนี้ยใช้นี่ตีปะใช้อุปกรณ์ใช้นี่ตีที่จะไม่ใช่อุปกรณ์ต่อสู้ ทองแดงเรา ต้อง จะตีรอบๆให้หมดก่อนไหม
ไอ้พี่บุ๊คใช้ระเบิดน้ำแข็งป่ะบิ๊กได้เจมระเบิดน้ำแข็งมา
เอาไว้ก่อนเจมเก็บไว้เลยแต่พี่จะนั่นน่ะ คือตอนนี้มันเราใช้อะไรแทบไม่ได้เลยคือเล่นได้แหละแต่มันไม่เป็นบิวเว้ย มึงของไม่พอ แต่ว่ามันไม่เป็นบิวเลยอะ
ได้เลย
หยิบไปก่อน
เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน
ได้หยิบไปก่อน เลือด10ไม่เอาเลือด7เลือดเท่าไหร่เลือด5
นี่เลือดห้าไม่เอา
อ่ะเข้าไปข้างในเราตีทองแดงก่อนเลยเนาะที่จริงด้านนอกมันก็มีคนแหละแต่เราตีทองแดงบิ๊กตีฝั่งนู้นไปพี่ไปตีฝั่งหนึ่ง แบ่งตีจะได้งานเร็ว
ได้เลยครับ
ไป loot ให้หมดนี่ไงตบทองแดง เราใช้นี่ได้นะที่จริงเราเปลี่ยนเป็นตอนแรกผมบอกว่าจะเล่นบิวนะใช่ไหม บิว Chaos แต่ยังไม่ได้เพราะเรามีแค่ท่าเดียว แต่บิวที่ง่ายสุดน่าจะเป็นนี่ปะ บิวไอเนี้ย
เฮ้ยนักฆ่า94
เวทโลหิต เฮ้ยบิ๊กตรงไหนอะนะคะโอ้ยมันเห็นพี่แล้วตรงไหนตรงไหน
ตรงที่บิ๊กอยู่เลย
บิ๊กต้องการปลาเลือดเอาไปก่อนเลยพี่ติดตรงนี้ละ
เอา
เอาไปก่อนเลยจะได้เป็นตัวแท้ง เดี๋ยวนี่นักฆ่า17น้อยกว่าบิ๊กเยอะเลย เฮ้ยโดนตีโดนตี
มันมีไอ้นี่อะนักฆ่าแบบเป็นเลือดเยอะๆแล้วมันจะมีสีแดงออกมาจากตัวเลย
ออร่าพลังกับกลิ่นเลือดหอม
ใช่ หอมแบบหอม ลอยมาเลยอะ กำลังตบแร่อย่างเมามันอยู่
ใช้ยารักษาก่อน เราสามารถใช้นี่ใช่ป่ะบิ๊กกระบองปะแล้วก็กด R เพื่อเพิ่มความเร็ว โลหิตคลั่งบิ๊กมันช่วยในการตีทำให้ตีเร็วขึ้นครับ ใช้โลหิตคลั่งได้นะ เสริมความเร็วการโจมตี
เออบิ๊กเปลี่ยนท่าเป็นโลหิตข้างเนี่ย
ปะบวกแล้ววะเลยปะ
อยู่เลือดนิดหนึ่ง
ตีกล่องมีโอกาสได้หยาบนะ ตีกล่องพวกเนี้ยตีไปเลยกล่อง เดี๋ยวแรกเราค่อยฟาร์มทีเดียวป่ะ ค่อยฟาร์มทีเดียวเสียพี่เหินเลย
โอเค ตอบละ
ตีบอสเลย
Looks like break time.
เออเคาน์เตอร์บอส เคาน์เตอร์บอสลูกน้องกระจุยเลย ท่าปั่น
อูทองแดงมันมี skill ให้ใช้หนึ่งอัน
ไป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  ตั้ง อุ้มระเบิดลูกน้อง ไอ้พวกลูกน้องเนี่ยถ้าใช้ท่านั้นสามารถดูดเลือดจากลูกน้องได้นะบิ๊กตีมันเราได้เลือดฟรี
โอ้
ปั๊ม เฮ้ยระวังท่านี้แรง โอ้ยโดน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  เคาน์เตอร์สวนกลับ หมุน เปิดคลั่งไป อ๋อข้างล่างมันไม่ reset ท่าบิ๊ก
เปิดข้างตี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 
มันไม่ reset ท่าถ้าบิ๊กติดข้างอยู่ เวลามันไม่ต่อ ดูดเลือด
ดูดเลย
เออ double ดูด double ดูด screenshot ได้ปะ ทำปกคลิปไปเลย เออ
อื
New
ม
มันดูด
knowledge acquired.
แร่ทองแดงเออเนี่ยไม่ต้องตบแร่บิ๊กเนี่ยเห็นปะ
ใช่มันบอลขุดให้เลย
เฮ้ยมีเสียงอี <laughs> เสียงพี่พูดแล้วอีเอง
ระเบิดฟรี ไอ้กล่อง
เออใช่ลองกดดิได้เลย พี่ขอดูนะพี่ขอดูหน่อยมีอะไรบ้าง อ่ะ
นี่ดูเลย
เราต้องกดล็อก <laughs> มันไม่ได้ต้องกดล็อกใครล็อกมัน
อ้าว
อ่ะ อุ้ยมี gem โล่อ่ะ บิ๊กหยิบไปเลยปะ ของพี่เต็มละมี gem โล่
มันต้องอ๋อมันต้องเปิดค้างถ้าไม่เอาก็ต้องเปิดค้างไง หยิบมาละ
เฮ้ยมีหมวกด้วยเห็นปะน่ะ โอเคครับตอนนี้ผมก็เอาของมาใส่บ้างแล้วเนาะเดี๋ยวเราได้นี่มาด้วยแหวนผู้ถักทอ ได้มาจาก การ drop เมื่อกี้ โต๊ะวิจัยอยู่ไหนบิ๊ก
ตัววิจัย
โต๊ะวิจัยอยู่ไหน
บ้านพี่ยังไม่ได้สร้างนี่หว่าแป๊บหนึ่ง
อ้าว มีไหม
ต้องใช้ได้หยาบกระดาษไม้กระดานแป๊บหนึ่ง
ถ้าไม่มีพี่จะ teleport ไปบิ๊กไปบ้านพี่ก็ได้นะ
เออพี่บุ๊ก teleport ไปโต๊ะนั้นดีกว่าใช้โต๊ะเดียวกันเลย
มันมีของมันสั่งห้าม teleport ไหมมีของห้าม teleport ปะพี่กลัวมัน teleport ไม่ได้
น่าจะเป็นพวกแรกกับได้มั้ง
งั้นเอาไม้ไว้ตรงนี้บิ๊ก เราสร้างของนี้ก่อนไว้ก็ได้บิ๊กหนังฟอกกับด้ายหยาบพี่จะเทของพี่เทหนังฟอกกับด้ายหยาบไว้นะ เทรวดเร็ว
เทไปเลยครับ
กดเทรวดเร็วแล้วเดี๋ยวเทรวดเร็วให้หมด บิ๊กต้องจัดเรียง item ด้วยบิ๊กก่อนจัดเรียง item บิ๊กต้องจัดเรียงห้องก่อนว่าห้องนี้ทำอะไรนะเพราะมันสามารถวางของทับได้เลยเนี่ยบิ๊กใช่ปะ มีของ teleport ไม่ได้ไหม
ใช่
โอ้ไม่ได้บิ๊กหนังสือมัน teleport เองไม่ได้เลยด้วยซ้ำพี่ไปไม่ได้บิ๊กห้นังสือ
โอ
teleport ไม่ได้
งั้นเดี๋ยวสร้างแถวนี้ให้เลย กระดาษ
ของอยู่ที่นั่นหมดแล้วบิ๊กอยู่กับบิ๊กหมดแล้ว
โต๊ะวิจัย
หัวใจปราสาท ตาตัวใจหน่อย
ตรงนี้เลย
มาพี่เปิดแล้วนะ นี่
เดี๋ยวบิ๊กค่อยจัดใหม่
อ๋อนี่ไงแหวนผู้ถักทอสามารถวิจัยได้เลย แหวนนี้มันน่าจะเพิ่มพลังเวทมนต์จริงด้วย เราบิ๊กก็เรียนรู้ได้เลยปะ
ใช่มันจะอยู่กับโต๊ะวิจัยแล้วก็เรียนจากโต๊ะวิจัยได้เลย
อ๋อ ครบเรียบร้อยละพี่ครบเสร็จแล้วนะเหลือแค่หอกงั้นเดี๋ยวไปในไลฟ์ก็ได้บิ๊กโอเคงั้นประมาณนี้ป้าของบิ๊กงั้นพี่จะช่วยบิ๊กที่เหลือน่าจะเป็นการช่วยบิ๊กไปทำนั้นปะ ช่วยบิ๊กไปทำผ้าแดงๆ น่าจะเป็นที่ trader ไหมลองไปดูป้า trader เผื่อมีเราเอาทองแดงไป trade กับมันไหม เนี่ยมีได้ขนสัตว์บิ๊กเริ่มเยอะเนี่ยเห็นปะตรงเนี้ยได้ขนสัตว์มุมนู้นเลยเริ่มเข้าทุ่งดัลลี่บิ๊กคิดว่าได้น่าจะจบในนี้บิ๊ก งั้นช่วงแรกก็คงต้องหวังว่าเปิดกล่องแล้วเจอแล้วก็ตีมอนปะ ซื้อขายงั้นพี่ไปซื้อขายนะลองไปดูกัน โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้มันเช้าพอดี เราไม่สามารถไป trade ได้นะครับแต่เมื่อกี้ผมเจอคาราวานบิ๊กระวังนะคาราวานบิ๊ก
ไอ้คาราวาน
ดีปะเนี่ย ดีปะเนี่ยตรงที่บิ๊กอยู่เลยคาราวาน
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตาเพชฌฆาตปะ
รถม้า
โอ้โหเต็มไปหมดเลย
บวกลองบวกคนพวกนี้ไม่รู้ไหวปะนะ ลองดูก่อนโอ้แต่โคตรเยอะเลย
เวล 26อ่ะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
อ๋อไอ้พวกตัวธนู
เฮ้ยพี่เอาดาบออกทำไมเนี่ย อุ้ยตายหมดตายหมดเยอะเยอะอยู่พี่เลยตีแรงอยู่
เอ้ยน้ำแข็งไป
เฮ้ยระวัง stun ลืมบอกว่าระวัง stun ครับ
ตีน้ำแข็งเข้าไป
เฮ้ยโอ้ drop ได้ drop ผ้าเพียบเลย
เอ้ยเอาผ้าไปใช้เลย
เฮ้ยดีดีดี จังหวะดีมากเราไม่ต้องไปซื้ออะไรเฮ้ยคาราวานมันหนีไปปล้นคาราวาน
รถม้า32
รถม้าอาจจะตีไม่แตกตีไอ้พวกโจรก่อน ไล่ซ้ำ แข็ง ลุดให้หมด ลุดให้หมด
ได้หยาบเอ้ยได้หยาบเต็มไปหมดเลย
เฮ้ย
ไอ้รถม้าเดี๋ยว
ตบคาราวานเอ้ยตบแตกอยู่นี่ มันแค่เวลสูงเฉยเอ้ยแดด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 
ไอ้ตัวธนูระวังไฟด้วยระวัง
ไฟไม่ต้องระวังแดดต่างหากละ แข็งแล้วแข็งแล้ว
ไอ้แข็งแล้ว
ปั่น แล้วก็ปั่นมัน
ปั่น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 
เอ้ยเราสามารถใช้ท่านี้ได้ใช่ไหมขวานกด
ตัดทิ้งไปเลย
Q ปะ ไม่ตีแรงขึ้นปะเอ้ยตีเร็วขึ้น
ใช่ครับ เนี่ยมันใช้คู่กับเลือดข้างได้เอ้ย
โอ้มระเบิด อ๋อ รถบัสจะมีคนออกมาสามารถสู้กับผู้คนได้ เฮ้ยมีเลือด80ว่ะชาวบ้านเลือด80ปะ
ชาวบ้านเลือด80โอบีตีตายไปแล้วไม่เป็นไร
พี่ตีเลือด71ตายไปแล้วอ่ะวัวหนีไปนู่นเปิดกล่องเสียมีอะไรโอ้ยแดดแดดแดดเปิดได้อะไรพี่ขอดูหน่อย
ได้อัญมณีอ่ะ
ขอดูหน่อย
มีหยิบไปแล้ว
เอา <laughs> อัญมณีอ๋อ
มีอันเนี้ย
gem socket ปะ
ใช่มี gem กับซ็อกเก็ตด้วย
ขอดูดิ ไอ้นั่นแหละซ็อกเก็ตอ๋อความบิ๊กเอาเก็บไปเก็บไป มันเอาไปใช้กับสาย Necromancer เก็บไปก่อนครับ ไปงั้นไปเราไม่สามารถซื้อของตอนกลางวันได้บิ๊กเพราะพ่อค้าแม่ค้ารู้ว่าเราเป็นแวมไพร์เพราะตัวเราไม่เดี๋ยวเดินไปถึงเราไปรอก็ได้ปะ โอเคครับตอนนี้ก็พระจันทร์ขึ้นแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อของที่จริงมันก็ซื้อได้แหละแต่เดี๋ยวไม่จะกดใช้ท่า
เออเออโอเคโอเค
เผื่อมันโดนไอ้ท่าเนี่ยมันทำให้ศัตรูมัน provoke เว้ยมันล่อศัตรูมาเดี๋ยวมันจะมาตีเราพ่อค้ามันโดนตีได้นะรู้ไหม
Got you something special.
มา
Wanna trade?
อ๋อหมวกผู้แสวงบุญก็ซื้อได้ทำอะไรได้หมวกนี้ ตกแต่งเหรอ
หมวกกันแดดปะ
ของจะ reset ของ reset ได้ 12 นาทีด้วยเว้ยเห็นปะ
Break it, you buy it.
เฮ้ยนี่ไงมีขวานตัดไม้เห็นปะขวานนักตัดไม้อันนี้น่าจะตัดไม้ดีปะ
โอ้เห็นละ
หนังฟอกบี้ต้องซื้ออะไรอ่ะซื้อได้เหรอ แพงมากเลยสีทองแดงแพงเลยมี12ชิ้นของ reset ได้อีก12นาที
Can I interest you in a little?
ซื้อได้เดี๋ยวบิ๊กซื้อขวานนะตัดไม้ไป
อันนี้ พ่อขายยามีแม่ค้าขายยามีพ่อค้าขายของแบบผสมปะ นี่ขายหนังสือ
Check out the goods.
ขายหนังสือเอาจากวิจัย
อุ้ย หนังสือนี่ก็ดีนะ ของรองเท้าผู้หลบซ่อนในเงาเสื้อจอมโจรพวกนี้เว้ยอยาก
Wanna try?
ได้อะไรก็มาซื้อได้ปะขาดอะไรก็เร่งซื้อได้
Got you something special.
โอเคแต่ก็แพงนะ40ทอง40ทองแดง
Check out the goods.
มีพลอยนี่เอาไว้คราฟของปะ โอเคสรุป
ใช่เอาไว้ครับ skill ด้วย
โอเคสรุปไม่มี
Can I interest you in something?
อะไรครับ ไม่มีผ้าใช่ผ้าแดงน่ะ หาไม่ได้
ไม่มี มีแต่ได้อยาก
เราจะหาผ้ายังไงนะ เดินเข้าไปข้างในแน่เลยบิ๊กพี่ว่าเดินเข้าไปในดันลี่แน่เลย เราสู้พวกดันลี่ไม่ไหวนะพวกเวลมันสูงอ่ะ พี่จะลองโอเคงั้นเดี๋ยวผมน่าจะลองเดินไปทางซ้ายนี้น่าจะ โอเคงั้นเดี๋ยวน่าจะพอเท่านี้แหละบิ๊ก อันนี้ก็ 1.5 เท่านี้เนาะเดี๋ยวเราน่าจะไปฟาร์มที่เหลือในคลิปก็ได้บิ๊กไปเล่นที่เหลือน่าจะได้แค่นี้แหละเดี๋ยวพวกจุด5อย่างเงี้ยน่าจะมาเรื่อยๆครับเพราะว่าเกมนี้มันต้องฟาร์มหนักมาก ผมไม่อาจจะฟาร์มในคลิปอย่างเดียวจนหนักเกินไปเนาะน่าจะสลับไปบ้างทั้งฟาร์มของฟาร์มอะไรพวกนี้ ไปงั้นโอเคงั้นพอแค่นี้เนาะฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับว่าอยากให้เล่นเกมอะไรเนาะ วันนี้ก็ลาไปก่อน